ดีค่ะนักเรียน พบกันในคลิปที่ 8 นะคะ คลิปนี้นะคะนักเรียนบางคนอาจ เคยทำเองบ้างแล้วบางคนผู้ปกครองยังทำให้อยู่นะคะแล้วแต่สถานการณ์ กับครูรัชนีกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เป็นกิจกรรมที่ 3 นะคะเป็นเรื่องสุดท้ายในหน่วยนี้นะคะ คุณครูก็ ขอพูดถึง นะคะการรีดเสื้อผ้า การรีดเสื้อผ้านะคะเป็นวิธีหนึ่งทำให้เสื้อผ้าเรียบและก็น่าสวมใส่ทำให้มีบุคลิกภาพที่ดี ตอนนี้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการรีดเสื้อผ้านะคะ 1. เตารีดนะคะเตารีดเนี่ยนักเรียนต้องรู้จักทุกคนเลยนะคะ เป็นเตารีด ไฟฟ้าธรรมดาหรือเตารีดไอน้ำหรือเตารีดแบบใช้ทับส่วนมากจะเป็นเตารีดไฟฟ้าธรรมดานะคะเตารีดเนี่ยหลังใช้งานแล้วนักเรียนก็ควรถอดปลั๊กนะคะ แล้วก็ ถ้ามีฝุ่นนักเรียนก็หาผ้าสะอาดสะอาดเช็ดเอาฝุ่นออกแต่ต้องไม่มีความร้อนที่เตารีดนะคะ ไปนะคะ นักเรียนดู นะคะ ดู โต๊ะ นะคะโต๊ะรีดผ้า นะคะโต๊ะรีดผ้าก็ต้องมีนี่อันนี้คือวัสดุอุปกรณ์ในการรีดผ้านะคะแล้วก็มีผ้ารองรีดนะคะใช้การใช้งานก็ใช้รองรีดเสื้อผ้านะคะการดูแลรักษาหลังใช้งานแล้วก็ควรปัดเอาฝุ่นออกพับเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนักเรียนดูต่อไปนะคะ ตะกร้านะคะตะกร้าใส่ผ้าและกระมังใส่ผ้านะคะการใช้งานนะคะ ใช้ใส่ผ้าที่พรมน้ำแล้วม้วนไว้ก่อนนำไปรีดการดูแลรักษานะคะ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วเราก็ คว่ำผึ่งนะคะให้แห้งแล้วเก็บเข้าที่หรือนักเรียนล้างทำความสะอาดนะคะ ต่อไปนักเรียนดูในรูปไม้แขวนเสื้อนะคะ ไม้แขวนเสื้อเนี่ยนะคะเราใส่เสื้อที่ จะรอรีดนะคะมีให้เลือกใช้ทั้งชนิดที่มีที่หนีบ และชนิดที่ไม่มีที่หนีบนะคะพอหลังใช้งานเสร็จแล้วเราก็ล้างให้สะอาดผึ่งให้แห้งเก็บไว้ในบริเวณที่เราหยิบใช้ได้สะดวกนะคะ ต่อไปนักเรียนดูรูปหมอนรองรีดนะคะก็ จะรีดเสื้อผ้าที่รีดยากเช่นแขนเสื้อปกเสื้อ สาบเสื้อนะคะหลังใช้งานแล้วก็ปัดฝุ่นเก็บ ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อหยิบใช้สะดวก สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยกระบอกฉีดน้ำนะคะช่วยให้ เราก่อนที่เราจะรีดเสื้อผ้าเนี่ยเราก็ ฉีดน้ำนะคะฉีดที่เสื้อผ้านะคะอย่าให้แฉะนะคะอย่าให้เปียกแล้วก็เราก็พักไว้ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็ทำให้ช่วยให้เสื้อผ้าเรียบหรือเราอาจจะใส่น้ำยาปรับผ้าเรียบผสมลงไปนะคะหลังใช้งานแล้วนะคะนักเรียนก็ เก็บนะคะให้เป็นที่นะคะเพื่อสะดวกต่อการนำมาใช้ครั้งต่อไปค่ะ นักเรียนดูนะคะข้อควรปฏิบัติในการรีดเสื้อผ้านะ การรีดเสื้อผ้าเนี่ยให้เรียบถนอมเนื้อผ้าและปลอดภัยนะคะ นักเรียนก็ 1. ศึกษาวิธีการใช้วัสดุอุปกรณ์สำหรับรีดเสื้อผ้านะคะ จากเอกสารหรือแผ่นพับหรือฉลากที่ติดบนกล่องหรือภาชนะบรรจุให้ละเอียดก่อนที่เราจะใช้งานนะคะ แล้ว2นะคะนักเรียนก็สำรวจชนิดของผ้าที่จะต้องรีดเพื่อจะได้ปรับอุณหภูมิของเตารีดนะคะไม่ทำให้เสื้อผ้าเสียหาย มีรอยไหม้เตารีดร้อนเกินไป นะ3พรมน้ำให้เสื้อผ้านะคะ มีความชื้นก่อนที่เรา จะรีดเพื่อจะได้รีดง่ายนะคะแล้วก็เสื้อผ้าเรียบนะ ต่อไป4ออกแรงกดเตารีดตามน้ำหนักของ เตารีดนะคะ5ขณะรีดผ้านะคะ ควรมีสมาธินะ ไม่ให้เตารีดสัมผัสมือจะทำให้เกิด แผลพุพองหรือความร้อนโดนที่ผิวหนังเราได้นะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูนะคะ ขั้นตอนในการรีดผ้าเสื้อผ้านะคะอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ 1. ปรับ ระดับอุณหภูมิที่ปุ่มควบคุมบนเตารีดให้เหมาะสมกับผ้าแต่ละชนิดนะคะ ผ้าชนิดไหนที่ควรใช้ความร้อน มากนะคะเช่นผ้าลินินหรือผ้าชนิดไหนควรใช้ความร้อนปานกลางนะคะเช่นเสื้อนักเรียนอะไรเงี้ยเสื้ออยู่บ้านอะไรเงี้ยนะคะ 2. เสียบปลั๊กเตารีดแล้วทดลองความร้อนกับผ้าด้านในโดยรีดบริเวณสาบเสื้อก่อนนะคะ ก่อนรีดตัวเสื้อหรือระหว่างที่รอรีดนะอาจรีดผ้าบางๆเช่นผ้าเช็ดหน้าอย่างเงี้ยเพื่อ เป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าวิธีหนึ่งนะคะ 3. ก็คลี่ผ้าที่พรมน้ำแล้ววางไว้บนผ้ารองรีดหรือโต๊ะรองรีดจากนั้นก็รีดส่วนเล็กๆของ ตัวเสื้อนะคะเช่น คอปกแขนกระเป๋า ขอบกระโปรงขอบกางเกงนะคะนักเรียนรีดก่อนแล้วค่อยรีดตัวเสื้อนะคะ ต่อไปสุดท้ายนะคะ 4 หมุนปุ่มควบคุมอุณหภูมิมาที่เลข0จากนั้นก็ถอดปลั๊กเตารีดเมื่อใกล้รีดเสร็จ แล้วก็อาจจะรีดผ้าเช็ดหน้าได้นะคะความร้อนเตารีดก็ยังมีอยู่ก็ยังรีดได้อีก นะคะ คราวนี้นักเรียนมาดูการบ้านของครูนะคะ การบ้านของครูเนี่ย จะอยู่ในหน้า 77 นะคะนักเรียนดูในหน้า 77 ในหนังสือพวนะคะ การบ้านครูให้หน้าเดียวครูบอกว่าครูไม่อยากให้นักเรียนซีเรียสอะไรในวิชาครูนะคะนักเรียนดู ในหนังสือพวนักเรียนศึกษาขั้นตอนการรีดเสื้อผ้าและตอบคำถามนะคะนักเรียนดูมันมีทั้งหมด 4 ข้อนักเรียนก็ข้อ 1นะคะเพราะเหตุใดต้องปรับอุณหภูมิเตารีดให้เหมาะสมกับชนิดของเสื้อผ้าที่จะรีดนักเรียนก็ตอบไป นะคะ 2. การรีดผ้าบางๆเช่นผ้าเช็ดหน้า ก่อนรีดเสื้อผ้าอื่นมีจุดประสงค์เพื่ออะไรนักเรียนก็ ใส่ลงไปตอบลงไปนะคะตอบข้อความลงไป 3. ถ้ารีดเสื้อผ้าที่ไม่แห้งสนิทจะเกิดผลอย่างไร นะคะเกิดผลอย่างไรนักเรียนก็ บางคนนี่ก็อาจจะเป็นทักษะชีวิตบางคนก็รู้แล้วนะคะ 4. เพราะเหตุใดจึงควรถอดปลั๊กเตารีดก่อนรีดเสร็จตะกี้เราเรียนแล้วนะคะ มันก็มีอยู่4ข้อนะคะ การบ้านของครูนะคะนักเรียนไม่ต้องส่งนะคะนักเรียนทำไปเรื่อยๆไม่ต้องส่ง สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ